มาได้กินบ่
หน้าเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ฝรั่งนี่ก็สิมี
มาแรงนะครับที่
คนไทยเปรียบเลย
โค้งคาวาซากินะครับพี่น้อง
ว่าสัตว์ ขึ้นบกขึ้นน้ำมากินเสาสะพานนี่แต่ฝรั่งมันที่เว้าหยอกกันบ่
สองช่องใหญ่เลยนะครับนั่นก็คือ บอสโจนะครับกับเสี่ยนนท์นะครับกำลังไลฟ์สดอยู่
โอ้เลี้ยง อยากกินยังครับเดี๋ยวผมจะไปฝากกันว่ากับว่าแต่อยู่บกแก้มากินแต่ปอกมากินแต่เสาสะพานนี่ใช่ไหม ฝรั่งมันที่มีเว้าหยอกกันที่บ่สนอก
ก็บ่ปานนั้นดอก
มันบ่ คนไทยนี่ม่วนเด้ ศิลปะในการพูดการจา
เรียบร้อยหมดแล้วนะครับพี่น้อง
มื้อแลงคนสิหลายบ่ปกติหลายแค่วันเสาร์เด้ เป็นวันหยุดเด้โซนนี่โซนปลวกแดงบ่วินนี่
พี่น้องว่าสิมาอยู่เด้อยู่ในไร่เพิ่นก็ว่าสิมาอยู่
แม่นบ่ มาให้กำลังใจเด้อจะบ่มาแล้วเพิ่นบ่มา เฮาสิได้แสดงให้ผู้ใดมื้อนี้เด้อันนี้เพิ่นมาแล้วบ่นี่
มามาก่อนหมู่เลย
โอ้นี่คนแรกโอ้นี่
<laughs> คนแรก ว่าแบบน่าดีใจแห้งคนแรก
ป๋าหมอนนี่ผู้จัดเจ้าคือบ่มาวันเสาร์
เอ้าบ่มีผู้ใดให้คิวครับ
แต่วันเสาร์ก็ร้านแตกตลอดเด้
บ่มีผู้ใดให้คิวครับ กำลังใจก็บ่ให้
บัดนี้อยู่ใกล้ๆกันกับวันที่เก้าเออที่แปดอีกบัดนี้
สมาร์ทแลนด์
เออ ฉะนั้นคือมาเลยครับมามื้อนี้ล่ะ เพราะว่ามื้อนี้มันบ่มีฝนพร้อมเด้
ฟ้าฝนเป็นใจ
เออแต่วันที่แปดอาจจะฝนตกก็ได้
ก็บ่ฮู้ว่าหยังสิเกิดขึ้นบ่ตกดอกบ่ตกจักมื้อ
บ่ต้องว่า
แต่ว่ามื้อนี้ นะครับท้องฟ้าปลอดโปร่งแล้ว ออกมาเลยครับพี่น้องครับ ว้าหม่องนี้แม่หม่องร้านแตกไหม
เลิกงานเพิ่นก็สิไปชมหลายอยู่ดอกว่าซั่นเพิ่นว่า
เออ
มื้ออื่นวันเสาร์เนาะ
มาให้กำลังใจ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
กับฤดูกาลไม่เปิดพุทธศักราชไหม
ครับ
ก้าวสู่วิสัยทัศน์พัฒนาอย่างต่อเนื่อง
ที่ก็ให้กำลังใจผู้จัดแหน่ผู้จัดก็
นี่
ตัวน้อยมาบนลำด้วยคือบอสโจ
สาธุ ป๋าหมอนเราเสีย เสียใหญ่อยู่ในแถวบวินปลวกแดง ครับจัดหมอลำนี่คือ ซ้ำไทยกันเล่นๆไหม
เฮ้ย
มารุ่นกินเบียร์เล่นๆนะ
เออมันมวนบ่ได้
คือสิเรียกนี่บ่คือสิเรียกนี่ติ
หาที่ มัน คือซื้อเลขนี่
เออ
คือแทงไฮโลนี่ไหม
นั่นแหละ มื้อนี้ถือว่ามาให้กำลังใจกันเด้อพี่น้องเด้อ
ครับครับ
รุ่นครับ ถือว่าเป็นงานแรกหลังจากเปิดฤดูกาลเรานะครับโซนนี้นะครับแล้วก็สถานสถานที่ตรงนี้นะครับ มือแสดงใส่มือพ่อยกกันบัจจุวัดอ้อมน้อยครับ ตรงนี้วัดอ้อมน้อยนะครับ
สิไปหาอยู่ครับกำลังเต้ากันสวนหมู่อยู่
โอ้มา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 
นี่
ซื้อบัตรสามวันครับคุณน้ำหนึ่งอ้าวมา
ดู
โทรศัพท์เฮีย
พอดีพอบอสโจพอดีพี่น้อง
บัตรเหมาสามวันรวดนะครับหกเจ็ดแปดครับ แล้วก็ส่วนมือ วันที่สามวันที่สี่เมื่อกี้ที่ฝนตกมันบ่เฮ็ดแบบก็คือไรชดเชยวันที่เก้าอยู่ในกลุ่มวันที่สามสี่ห้า
เดี๋ยวไล่ชดเชยวันที่เก้านะครับ
อ๋อ วันสุดท้ายภาคกลาง บอสไลฟ์ชดเชยให้นะครับ
ส่วนพี่น้องที่ถามมานะครับเนาะได้คำตอบจากบอสว่าจะไล่ชดเชยวันที่สี่คือวันที่เก้านะครับ สนามดีเดินจอดรถกว้างขวางเนื้อที่กว่าพันไร่พูดแล้วพี่น้อง
พอดีเห็นบอสโจกำลังไลฟ์สดพอดีนะครับ เดี๋ยวถามบอสนิดหนึ่งเนาะนะครับ สวัสดีครับบอสโจ
ครับ
ภาคกลางแพ็คนี้ สี่ห้า จักมื้อล่ะ ห้าหกมื้อล่ะเนาะ เป็นจั่งใดแหน่
พี่น้องตอบรับบ่
แม่น ผลตอบรับ
ห่วยแต่บ่มีฝนก็กายาสุมือไหม
<laughs> ร้าน
มีหน่อยที่สุดคือมือเขาใหญ่สองสนาม
โอ้ยเมื่อกระทั่งฝนตกความแต่บ่ฝนตกก็เกียงก็จะเกิดขึ้นแล้ว
แมนแมน
แล้วย้ายด่วนอีกต่างหากย้ายวันต่อวันไม่พอไปเจอฝนอีกฉันฝนบ่ตกอีกก็สิอายะแล้ว
แม่น
ครับ
ลานสามคืนต่อกันนี่
แต่เมื่อนั้นก็ได้ พันกว่าคนอยู่เนาะ
แมน
เก็บ
เดี๋ยวไปครับบอสเพิ่งเลิกงานมานั่นมาครับนี่
ถือว่าพี่น้อง ให้การสนับสนุนอย่างดี
เก็บลานสามคืนต่อกันบ่ธรรมดาเดะพี่น้องเอ๋ย
เอาอันนี้คนที่สองมาแล้วครับเขากุมมาแล้วเออเขางานมาแล้วครับ
กลุ่มปิดผมก็ซื้อนะ
เนี่ย
ร้อยห้าสิบ
เนี่ยกลุ่มปิดก็ซื้อ
นี่ พี่พี่สมพงษ์ พี่สมพงษ์
โอเคครับ กลุ่มปิดก็ซื้อ
เออมาทั้งหน้างานด้วย
เนี่ย
นี่ สามแล้ว
ครับเอาเลยครับเพราะว่าเดี๋ยวผมเพิ่งกินอะไรอย่างเออ
ชุดนี้สองร้อยบาท
ชุดนี้สองร้อยบาทซื้อห่วยมันก็ดีแล้วเพิ่มยี่สิบบาทได้สบู่อีวันไปใช้พอไหม
สองร้อยบาทไอ้บัตรฟรีใบหนึ่ง
เหมือนเหมือนซื้อบัตรร้อย ยี่สิบบาทครับบอส
เก้าอี้ฟรีด้วย
เก้าอี้ยี่สิบเก้าอี้ยี่สิบบวกบัตรเป็นสองร้อยสบู่อีกสองร้อย
นั่นแล้ว เก้าอี้ฟรีบอกคือว่าเก้าอี้ฟรีในช่วงกี่คนแรก
เมียน
สองทุ่มสองสามสามคนแรกครับสามคนแรก
สามสามร้อย เก้าอี้ฟรีครับ
โอ้สามคนแรก
เก้าอี้สามคนแรกฟรี
สาม
อืม
โอ้ขึ้นหน่อยเท่
ก่อนสามทุ่ม ก่อนสามทุ่ม
รอบแบบนี้นี่ที่เหลือก็คือเสื้อครับ
เก้าอี้เอามาหาอันบ่
ก่อนก่อนสองทุ่ม
โอ้ยเอามาสามสามเอามาพันกว่าอยู่ครับ แต่ว่าคือสามร้อยใบลำ
เอามาพันกว่าว่าซั้น
โอ้สามร้อยนี่ว่ามันสามคนแรก
เออ
เอ้ยสาม
สามร้อยใบ
โอ้สามร้อยแรกเอ
ร้อย เออสามร้อยแรก
อ
ตกใจเลยผม
บอสงงเลย
นี่สามคนนี้ครบไหมเราเนี่ย
คนแรกฟรี
สามร้อยคนแรกฟรี
แมนครับ
เออ
บอสจนได้ถามว่าเอามาห้าอันบ่
แมนครับ เลิกงานกันสองทุ่มมามามา
บัตรราคาร้อยแปดสิบบาทเก้าอี้อีกยี่สิบเป็นสองร้อย
พี่แอนนาขอบคุณ
อืม
สบู่อีก
ขอบคุณครับ
หกก้อน
สองร้อยสามสิบกว่าบาท
ใช่ในเซเว่น
เป็นสี่ร้อยกว่าบาท
ในในเซเว่นตกก้อนละสามสิบแปดบาท
ครับ
อืมในเซเว่นมีขาย
สามสิบแปดบาทมันก็สอง
สี่ร้อยกว่าบาท
ใช่ครับ
ร้อยกว่าสิ
ได้จ่ายเพียงสองร้อยบาทครับ
โอ้
มูลค่าสี่ร้อยกว่าบาท
สาวน้อยเพชรบ้านแพงปีนี้มีแต่
มีจ่ายสองร้อย
บอดเด้
ก็สุดคุ้มแล้วเนาะพี่น้องมาหอดป้า
แนวดีๆมาฝากพี่น้อง
ไปเมืองไหนง่ายเนี่ยแต่ป้าไปเมือง
โอ้ เพิ่นจะไปเบิ่งหน้างาน อะ นำบอสไปเนาะเรา
บักงอไอ้เดี๋ยวอื่นบักงอมานะมาเนี่ย
งองะ
อันนี้ ยูทูบ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ยอะไรบักงอหน่อยว่าบักงอหน่อยถือ YouTube
สวัสดีครับ
เอาบักงอไม่เห็นเนาะมันเนาะ
ครับผมเป็นย่างไปไทยทั้งหลังบ่
เครือสาพัดไม่ได้ไปครับ
ไปเครือสหพัฒน์ยกเลิกครับ
มาวัดออมหน่อยเก่าครับ
วัดอ้อมน้อย
โอ้แต่ว่าสมุทรสาครแถวอ้อมน้อยไปงานใดอายะ
มณฑลสายห้า
โอ้คนชมอยู่นี่หกหมื่น
งานนั้น
หกพันห้า
<chuckles>
เบอร์
นี่ <chuckles>
วัดโจแล้วว่ะอืมเบิ่งอยู่กับพื้นทำไหน
เฮ็ดกับเพื่อนนี่คือหูกับเพื่อ
เนี่ย
พอดีเห็นเสี่ยนนท์
เงาะน้อยไทยอุ๋งอิงอยู่พะนะ
เดี๋ยวถาม
ฮะ
เงาะน้อยไทยอุ๋งอิงอยู่พะนะ
มาแล้วบ่
อยู่วัดโพธิ์แจ้เมื่อคืนคือคักแท้เสี่ยนนท์ เครื่องเสียงเมื่อคืนคือคักแท้ คนก็ม่วนไปนำเนาะคันเราเปิดเสียงได้
ครับ
ดีๆอ้าว
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีครับ
มาจากปากช่องกันนี่ครับ
ับ
วัดโจวัดโจวัดโจ
อามาจากปากช่อง
มาจากปากช่องเลยเนี่ย
อ่าสุดยอดมาก
มาถ่ายรูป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 เร็วถ่ายรูปเร็ว
นั่งรถบัสมาเลยครับเนี่ยมาโอ้มาเยอะจัง
โอ้ยบอสโจโดนรุม <chuckles>
เนี่ยเหมารถบัสมา มาเป็นสิบเลยหนึ่ง
มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่ง
กล้องมากล้องมากล้องมา เอาใครถ่ายใครจะถ่ายเอา
มา
เดี๋ยวผมถ่าย
ได้สบู่ยิงออนไปด้วยเนาะ
มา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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยขอทีหลัง
มาพี่กี้พี่กี้ มาไกลเนี่ยมาจากสักแก้วเนี่ย
โอ้ มาแต่สระแก้วพี่น้อง
โอ้ยเสียงดัง ได้มาก่อนแตกวิกแตกเลย
อยู่กับอยู่กบินทร์บุรีได้ไปไหมครับวันนั้น สวัสดีครับพี่อยู่กบินทร์ไม่ได้ไปเหรอครับวันนั้น
ผมว่าอยู่อยู่ปลวกแดงนี่แหละไม่ได้มาดูหรอก
อ๋อ
แต่ว่าพาญาติมาอยากมาจากปากช่อง
อืม โอ้ญาติมาจาก จาก
ปากช่องปากช่อง
ปากช่องก็มี
แต่แต่นี่แต่นี่อยู่ปลวกแดง
อ๋อนี่อยู่ปลวกแดงอ๋อครับครับโอ้
แยกไฟแดงเนี่ย
โดนบังคับมา
คักคักคักพี่น้อง คักหลาย <coughs> เชิญ <chuckles> นั่นเอาอีกแล้ว <chuckles> อ่ะขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะนะครับเดี๋ยวพ้อกันคลิปต่อไป พอดีเห็นบอสโจ อยู่ในหน้าเวทีพอดีนะครับในสนามพอดีนะครับ เดี๋ยวสิพาเกาะติดบอสโจนะครับกับเสี่ยนนท์มื้อนี้
พี่หมอนมา มาเจอ